ในไตรมาสปี 2549 หลวงพ่อจืด พระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งวัดโพธิเศรษฐีวนาราม จังหวัดนครปฐม ท่านได้จัดสร้างเลสกำไรมหามงคลรวยร้อยแสนล้าน ท่านได้ทำการปลุกเสก1ไตรมาสหรือ 3 เดือน เพื่อเปิดโอกาสให้ลูกศิษย์ได้สั่งจองไว้บูชาติดตัว ซึ่งเลสรุ่นนี้ได้สั่งผลิตจากต่างประเทศ ทั้งสวยทั้งศักดิ์สิทธิ์ เป็นเครื่องรางชั้นเลิศ ทำพิธีถูกต้องและปลุกเสกโดยหลวงพ่อจืดตลอดไตรมาส พุทธคุณเลสกำไรมหามงคลรวยร้อยแสนล้าน หลวงพ่อจืด ดีทางด้านการทำมาค้าขึ้น เพราะว่าหลวงพ่อจืดได้นำพญาต่อมาเป็นสัญลักษณ์ภายในวงของเลสกำไร ซึ่งเป็นต้นตำรับของหลวงพ่อจืดอย่างแท้จริง เชื่อกันว่าพญาต่อเป็นสัตว์มงคลที่มีอานุภาพลี้ลับภายในตัว คนสมัยโบราณเมื่อเจอรังต่อร้าง ยังเอามาคล้องบูชาไว้ที่บ้านหรือร้านค้า เพราะเชื่อกันว่ามันต่อโชคต่อลาภต่อเงินต่อทองทำมาค้าขึ้นเรียกว่ามีแล้วไม่รู้จบ รวมไปถึงเสริมดวงชะตาราศี